สวัสดีครับลูกค้าตัวนี้ชุดนี้เป็นชุดใหม่นะลูกค้าเป็นชุด2x2คาราโอเกะเลยเสียงกลางตัวนี้จะเป็นรุ่นมินิคอนเสิร์ตนะมินิคอนเสิร์ตนี่เสียงกลางเฮียต้อยออกใหม่ข้างในมี network เสียงกลาง12นิ้วแม่เหล็กตัวนี้จะใหญ่160เป็นแหลมปากเป็ดนะแหลมปากเป็ดแม่เหล็ก100ก็ speakon ได้2ตัวเลยนะทั้งชุดนี้นะก็จะประกอบก็จะมี BV ก็ได้ออเดอร์6ก็ได้ลูกค้าเลือกได้เลยดอกก็เป็นดอก10 15 นิ้วของปั๊มแม่เหล็ก160ดอก500 วัตต์นะแบรนด์นากาชิดอก500 วัตต์ก็จะมี power รุ่นนากาชิ รุ่น NK 165 1000 วัตต์นะ1000 วัตต์1ตัว pre นี้ก็ใช้ไมค์ได้2ตัวเป็น pre นากาชิเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะตัวนี้เป็นเครื่องรับสัญญาณไมค์นะลูกค้าเป็นเครื่องรับสัญญาณไมค์หลังปลั๊กก็ไฟเกินไฟตกเบรกเกอร์ก็จะตัดนะกล่องเหล็กตัวนี้ 8U ก็ที่โรงงานก็จะต่อสายอะไรไว้ให้หมดเลยอันนี้เป็นเพจของบริษัทเลยนะลูกค้าถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกก็ดูที่เพจนี่เลยนะ 29,900 นี่ก็ฟรีครับขนส่งเก็บเงินปลายทางได้มารับเองที่บริษัทก็จะลดให้400ดาวลูกค้าไม่เอาไม้ไม่เอารังปลั๊กไม่เอากล่องไม่เอาตู้ rack ลูกค้า power ตัวเดียว pre ตัวเดียวก็ชุดนี้ก็อยู่ที่ 19,900 จะมี power ตัวหนึ่ง pre ตัวหนึ่งนะ แพ็ครอเดี๋ยวประมาณสักอีกสักครึ่งชั่วโมง6ล้อก็จะมารับ2คันนะเป็นรถ6ล้อช่วงยาวจะมารับ2คันทุกวันเป็นอย่างนี้ฮะลูกค้าแพ็ควันต่อวันนะลูกค้าตอนช่วงนี้งานเยอะต้องส่งให้หมดวันต่อวันกี่โมงก็ต้องขึ้นรถประมาณ2 ทุ่มต้องขึ้นให้เสร็จนะ2 ทุ่มต้องขึ้นให้เสร็จ6ล้อ2คันน่ะก็ไปแล้วคันหนึ่งเดี๋ยวมาอีก2คันก็ต้องขึ้นให้หมดเนี่ยการแพ็คเนี่ยลูกค้าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตู้เบส15 15ก็แพ็คอย่างดีเลยนะตัวนี้จะเป็นกลาง12เป็นกลาง12ตัวนี้จะเป็นตู้โรงแรมนะตัวนี้จะเป็นตู้โรงแรมเป็นกลาง12นะก็จะแพ็คก็จะทยอยขึ้นรถแบบนี้ทุกวันเลยฮะ ถึงปีใหม่เลยสวัสดีครับลูกค้า ที่ซื้อ power รุ่น4 channel ไปใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยจะต่อแบบไหนเดี๋ยวเฮียต่อให้แล้วเฮียจะส่งมาให้ดู
ได้ครับ
เอาแบบไหนบอกมาเลยต่อ
ก็
mix เข้า EQ EQ ไปเข้า cross cross ไปเข้า ระบบ ไปเข้า power 4 channel 2 channel
ต่อ mix เข้า cross ครับ เป็น cross สองทาง
mix อ่ะ 2ทาง3ทางต่อเหมือนกัน
แล้วก็ต่อ cross ไปเข้า power
ต่อ cross เข้า power
ครับ
นั่นแหละตอนนี้เฮียต่อให้แล้วเดี๋ยวเฮียส่งไปให้
ได้ครับได้ครับ
ต่อแล้วก็มีอะไรก็
ผมว่าผมต่อมันก็ไม่น่าจะผิดแต่ว่า คือเสียงเนี่ยมันออกทุก channel ทุกช่องแต่เวลาเราจะเบาเร่งช่อง1กับ3มันไม่ได้มันได้แค่2กับ4
อ๋อได้แค่2กับ4คือลูกค้าไม่ได้ต่อแบบระบบสเตอริโอ อันนั้นลูกค้าไปกดที่ parallel
อ่า ใช่ใช่
ลูกค้าต้องถ้าออกให้ทุกช่องเนี่ยลูกค้าต้องกดเป็นสเตอริโอ
ถ้าพอสเตอริโอแล้วมันต่อก็ไม่ดัง
ต่อสเตอริโอ
ไปต่อช่องใครช่องมันอย่างเงี้ยต่อหนึ่งมันก็ไม่ออกออกต่อสี่ออกสี่
อ้าวเดี๋ยวเฮียต้อยส่งไปให้ดูเลยเพราะเฮียต้อยทำต่อถ่ายเพิ่งเสร็จเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ถ่ายวิดีโอเพิ่งจะเสร็จเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
นะก็ต่อให้ดูเลยให้สัญญาณออกมาทุกจุดเลยนะทุกรูเลยนะวิธีการต่อก็ต่อแบบ parallel นะเอา cross สองทางที่มีใน grip lock นะ grip lock เนี่ย grip lock เอา cross สองทางเนี่ยจากตรงนี้นะ สองหัวมาเข้า cross เอามาเข้า mix นี่เราทำเป็นเบสแล้วกันทำเป็นเบสนะทำเป็นเบส channel ที่1 channel ที่2เอาเข้าสัญญาณที่เอามาเข้าที่ channel ที่2แต่ลูกค้าต้องกด parallel นะ กดโยกมาที่ parallel สวิตช์เนี่ย โยกมาไว้ตรงกลางเลย parallel ทั้ง2ตัวเลยนะ2ตัวนะ2ตัวเลยต่อวิธีนี้ก็ต้องกด parallel อันนี้เรากำหนดเป็นกลางแหลม เป็นกลางแหลมก็ลูกค้าก็มาเข้าสัญญาณที่4เลย เอามาเข้า channel ที่4เลย ต่อแบบเนี้ย สัญญาณก็จะออกมา ทุกรูเลยเพราะว่าทำไมฮะ parallel นี่เขาจะเชื่อม parallel ตรงแผ่นปริ้นน่ะจะทำเชื่อมต่อไว้ข้างใน จะทำเชื่อมต่อไว้ข้างในสัญญาณจะออกมา4เลยอันนี้ถ้าต่อแบบ parallel เขาจะเชื่อมต่อแต่ว่าลูกค้าก็ใช้ลูกบิดได้แค่2ตัวข้างละตัวนะ กำหนดก็คือเมื่อกี้เราใช้สายสัญญาณไปเข้า channel ที่2 แล้วก็ใช้ channel ที่2นะ แต่ลูกบิดตัวแรกจะใช้ไม่ได้นะเพราะว่าลูกค้าจะใช้แต่อันนี้กำหนดเป็นเบสถ้าเป็นเบสแต่สัญญาณจะออกมา4ตัวเลยสัญญาณออก2รูเลยนะ ออกข้างเบสฮะสัญญาณแต่ลูกบิดก็จะออกพร้อมๆกันลูกค้าจะใช้ลูกบิดได้แค่ตัวเดียวตัวนี้ทำเป็นเบสฮะ อันนี้ก็ใช้ไม่ อันนี้ใช้ไม่ได้ก็จะใช้ได้ตัวที่4ตัวนี้เป็นเสียงกลางแหลมนะ กลางแหลมก็จะออกมา2ใบพร้อมกันเลยฮะจะออกสัญญาณออกพร้อมกันเลย อันนี้เป็นกลางแหลมนะกลางแหลม แต่ถ้าเราเป็นระบบสเตอริโอนะลูกค้า ระบบสเตอริโอลูกค้าย้ายสายสัญญาณเลยนะฮะสายสัญญาณที่เราเสียบที่เราต่อเข้า channel ที่2เนี่ยลูกค้าก็ย้ายสายสัญญาณมาเป็น channel ที่1เลย channel ที่1นี่ทำเป็นเบสนะโซนนี้ทำเป็นเบสลูกค้าก็ต้องกดเป็น ระบบสเตอริโอนะสายสัญญาณเนี่ยลูกค้าย้ายมาเป็น channel ที่1ทั้งสองทั้งอันนี้กลางแหลมนะลูกค้าก็ย้ายสายสัญญาณมาเป็น channel ที่3ก็1 2 3แต่สายที่ให้ไอ้ที่แถมไปเนี่ยหัวท้ายนะลูกค้าอย่าลืมกดสเตอริโอนะสวิตช์สเตอริโอทั้งสองตัวเนี่ย จะกดมาลูกค้าเอาสายสัญญาณขาออกเนี่ย สีเขียวนี่นะขาวออกนะเสียบเข้าไปเลยนะ หัวไอ้สายสัญญาณ XLR 2หัวที่ให้ไปลูกค้าก็พ่วงออกมาเลยฮะ ต่อกันอย่างนี้เลยนะ อันนี้จะได้เป็นเบสละเบสก็ออกมาใบใครใบมันแล้วนะอันนี้ก็จะได้สายสัญญาณที่มีให้ไปเสียงกลางก็เหมือนกันนะเสียงกลาง ก็เหมือนกัน นะอันนี้ก็เป็นโซนนี้ตัวนี้เป็นสายสัญญาณเสียงกลางตรงสีเขียวเนี่ยเป็นเสียงกลางตอนนี้ก็จะออกเป็นตัวใครตัวมันละตอนนี้จะใช้ลูกบิดข้างหน้าได้4ตัว
อันนี้ก็จะเป็นกลางนะเป็นกลางใบใครใบมันแล้วนะ แต่อันนี้เป็นระบบสเตอริโอ นะใบใครใบมันแล้ว นะตอนนี้ลูกค้าก็กำหนดจะเอาใบซ้าย ดังกว่าลูกค้าก็เร่งไป อันนี้ใบใครใบมันเลยนะ อันนี้เป็นเสียงกลางแหลม ด้านนี้โซนนี้จะเป็นเบส2ใบนะ อันนี้ใบที่2อันนี้ใบที่1อันนี้เป็นระบบสเตอริโอเพราะว่า แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะใช้ลูกบิดได้ทุกตัวเลยของตัวนี้เป็นเบสฮะ อันนี้เป็นกลางแหลม
สวัสดีครับเฮียต้อยครับ
สวัสดีครับพี่ต้อยผมดูติดตาม ไลฟ์ของเฮีย
ได้ครับขอบคุณฮะ
มีน้องสาวให้น้องสาวไปดูเครื่องเสียง
อ๋อใช่ใช่ น้องสาว
ไอชุดแรกชุดที่15,900
นี่ไงกำลังจะเปิดให้ฟัง
9,200อะไร
อ๋อใช่หมื่นไอ้ที่เป็น power 2ตัวใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะมีชุดใหม่ลูกค้าเห็นหรือยังชุดใหม่ที่ว่าเสียงกลาง เป็นเสียงกลางตัวใหม่ฮะเป็นเสียงกลางตัวใหม่เป็นเสียงกลาง รุ่นมินิคอนเสิร์ตน้องๆโรงแรมนิดนึง ทำขึ้นมาใหม่ ชุดนี้ก็เปลี่ยนเสียง ชุดนี้19,900ก็ได้ power ตัวเดียวเหมือนกัน